สวัสดีครับวันนี้เรามา ทำงานครับ พ่นสีกันนะครับ วันนี้ เรามาเล่นงานสีกันนะครับ จากนครศรีธรรมราชสู่กทมเอ้ย ไประยองก่อนเมื่อวานนี้ วันนี้กลับมา ทำทุกอย่างครับงานครับไม่เลือกงานครับ นี่ครับวันนี้ นี่เรามาพ่นสีกัน พ่นสีโครงหลังคาครับ สีเหล็ก ไปที่ ก็มารับชมผมก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนครับ ห่างไกลโควิด ครับ นี่วันทำงานครับ วันหนึ่งครับ วางมันไหลนะ อย่าพ่นใกล้ดิมันไหล นี่ครับ ดูครับเหล็ก นู่นครับเหล็กเยอะครับ ได้เป็นอาทิตย์ครับพ่นเหล็กกองเป็นอาทิตย์ครับ หมด แค่นี้เหรอ <laughs> นี่ครับ งานของเรา ทำทุกอย่างครับ เอาให้มันจบเลยไหมเอาให้มันจบตรงนี้ไหมให้มันจบไปเลย นี่ครับ นี่ครับวิวทิวทัศน์ครับ ทุ่งท้องทุ่งนาครับ ท้องทุ่งนาสีเขียวเขากำลัง หว่านกล้ากันนะครับนู่นครับ ทำงานแบบบรรยากาศบรรยากาศครับนู่นครับ ท้องทุ่งนาเขียวขจีครับ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกครับ นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศบ้านนอกเรา ก็โอเคครับทำงาน ตากแดด โล่งโจ้งเลยครับเนี่ยอากาศ ร้อนแค่ไหนก็ สู้ครับ นี่ครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กำลังใจของการทำงาน ผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ที่มารับชมผม จากใจ นี่ครับ อ่า คน ทำงานครับ เพื่อความอยู่รอด ทำกันไป คนเราต้องกินต้องใช้ครับ ผมเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจ ก็อย่างว่าแหล้วครับ ดีมีงานทำครับ ไม่มีงานทำนี่โอ้แย่เลยครับ ผมก็พอมีงานทำ ไม่เกี่ยงงานครับ ไม่อดตายครับ ถ้าขยัน ถ้าเราขยัน นี่ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ ผมขอฝากเป็นกำลังใจทุกท่านครับ ก็ ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ จากใจ อันนี้ลมเย็นๆครับ ลมเย็นๆของทุ่งนา ทุ่งนา ลมเย็นครับ เนี่ย บรรยากาศ ลมเย็นครับ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ